พี่น้องไปเที่ยวก็อุบล ขอเสียงคนอุบลรัฐมักมวนดังๆเลยค่ะ สาวฉันจังน้องบ่มีไผมองมาจ้องหาอยู่เมืองอุบลบ่มีคนเมตตาเป็นสาวนาหาผู้บ่มีมาอกให้น้องตั้งตาเฝ้ารอแฟนมาโค้สักทีตั้งนี้ตั้งแต่มักลาน้ำงามจนแขนเป็นกล้ามงามคือนางสาวไทย หน้าบ่งาม คือนางสาว ไทย มันมีภัยจับจองเขาลักมองทางไป จนละมาจนยากแท้ให้บ่แลบ่ไกลไอ้คิดสักไปไอ้ไกลก็บ่ห่างมาอกให้น้องบุญบ่พอเฮ็ดต่อก็บ่ทันนอนฝันละผู้เดียวสอดสอดนอนผู้เดียวก็บ่อุ่นน้อยบ่พอต้องกินน้ำตา น้อยบ่พอ ต้องกินน้ำตา ชาวนา ดำเหมือนเป็นกำจองพา คอยน้องคอยคนหาสิบักกะมาที่ให้ที่นาสิยกให้ปีปี ไอ้สนใจน้องสาวอย่ามัวเบาให้เฝ้ามาพี่ก็เชิญเลยเลยสนใจก็เชิญมาเจ้าน้องบ่เอาเรื่องค่าดอก น้องบ่ เรื่องค่าดอก ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณเสียงปรบมือขอบพระคุณกำลังแรงใจนะคะผู้ใดปรบมือให้ร่ำให้รวยจ้า ร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองงวดสิมาให้ได้รางวัลใหญ่ๆเด้อจ้า ถึงรางวัลแล้วอย่าลืมจากสาวหน่อยเพชรบานเพลงเด้อรายงานโตกับพี่น้องทางอุบลรัฐจ้าออมแอมเพชรบ้านเพลงสวัสดีพี่น้องค่ะ หรือว่าอีแววในภาพยนตร์คายอ้อนะคะใครเคยเบิ่งหนังคายอ้อในเนาะ ขอเสียง เอฟ ซี อีแววคายอ้อได้ไหมคะ ว้าว อีแววคายอ้อในเรื่องแซ่บไหมคะ เซ็กซี่ไหมคะ สวยไหมคะ ในเรื่องสวยเซ็กซี่แต่ตัวจริง ไม่เท่าไหร่ค่ะ ตัวจริงเรียบร้อยพูดน้อยน่ารักนะคะ พี่น้องคะ ขอเสียงนางล่ำที่มาล่ำมือวันที่หนึ่งพร้อมออมแอมในจ้ามีไผมาบ่เนาะขอเสียงนางรำในจ้า ว้าว นางรำกว่าหกร้อยชีวิตนะคะที่ได้มารวมรำบวงสรวงในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์มาค่ะออมแอมได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอนะคะท่านนายอำเภอยังอยู่ไหมคะ ท่านคะสวัสดีค่ะ <laughs> กราบสวัสดีท่านนายอำเภอและก็คณะผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะคะที่จัดงานยิ่งใหญ่ถือว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดแน่นอนค่ะออมแอมได้มีโอกาสเข้าพบท่านนายอำเภอนะคะเพิ่นบอกว่าปีนี้ว่ายิ่งใหญ่แล้วปีหน้าแห่งยิ่งใหญ่กว่าเก่าขอเสียงปรบมือสวดๆให้ท่านนายอำเภอของเฮาเนี่ยจ้า ขอบพระคุณพี่น้องนะคะถือว่ามื้อนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะออมแอมได้มารวมบวงสรวงกับพี่น้องชาวอุบลรัตน์นะคะขอบคุณค่ะคุณแม่ ขอบคุณพี่ฝนด้วยนะคะจ้า พี่น้องทางอุบลรัตน์น่ารักมากๆเลยนะคะและก็สถานที่ท่องเที่ยวค่ะออมแอมมักแห้งนั่นก็คือเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ เมื่อนั้นไปไปพักอยู่เขื่อนนะคะคุณพ่อคะจับได้แต่อย่าดึงนะคะ จ้า เมื่อนั้นไปพักทางเขื่อนอุบลรัตน์ค่ะอยากจะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่อยากให้พี่น้องชาวขอนแก่นและก็ชาวอุบลรัตน์ภูมิใจค่ะว่าสถานที่บ้านของพี่น้องค่ะเป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งที่ ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ แต่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้นั้นจะทำอย่างไรก็ต้องเกิดจากการร่วมแรงร่วมใจจากพี่น้องประชาชนในชุมชนนะคะขอเสียงปรบมือให้ท่านนายอำเภออีกครั้งนะคะอยากให้พี่น้องซอยพักดันเขื่อนอุบลรัตน์ของเฮานะคะ ให้ชาวโลกได้เห็นคือจังทะเลบัวแดงนอกจากทางอุดรตอนนี้กำลัง fever เลยออมแอมอยากให้เขื่อนอุบลรัตน์บ้านเฮา fever คือกันนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องส่งเสริมสถานที่ท่องเที่ยวบ้านเฮาร่วมกันนะคะออมแอมกะถือว่าเป็นเกียรติมากๆนะคะถือว่าได้เป็นส่วนหนึ่งในงานบุญกลุ่มเขาใหญ่ของดีอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นค่ะเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านนายอำเภอแล้วก็คณะผู้จัดงานทุกท่านให้เกียรติออมแอมได้เป็นส่วนหนึ่งในงานวันนี้และก็ได้มารวมร่ำบวงสรวงถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์เก้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใน อำเภออุบลรัตน์นะคะอยากให้พี่น้องซอยกันพักดันสถานที่ท่องเที่ยวบ้านเฮ้าให้สู่สายตาชาวโลกค่ะ อีกหนึ่งตอนล่ำค่ะฝากตอนพี่น้องในช่วงนี้นะคะในนามจะเป็นลูกศิษย์คุณแม่บานเย็นรากแกน ฝากตอนเป็นผลงานเพลง งิ้วต้องต้นอ่อนผู้บ่าวเวอร์ชัน อี ดี เอ็ม จ้า วัยรุ่นอุบลรัตน์อยู่ไหนคะ ออกมารายงานตัวให้เห็นหน่อยจ้า โอ้ยอายเออ สาวหมอลำคือน้อง ที่ไม่บอกแต่คนดีเฝ้า คน คนเออ อารมณ์ขึ้นโยย้อนป้อนน้ำกันจ้า เมื่อนี้อ๋อมแหม่มบ่ค่อยสำบายนะคะเสียงอาจจะเป็นหวัดแน่ค่ะขออภัยพี่น้องเด้อ เอ๊ะเอ๊ะ ผู้ใดฟ้อนขอให้ถือเลขเด้องวดสิมานี่เด้อ อยู่ต้องตอนละแคนอยู่แปะไปอยู่ต้องตอนละแคนอยู่แปะไปลมภาษีพี่น้อยน้อยพัดไปต้องอยู่ต้องอยู่ต้องอยู่ ว่านั่นเด้อว่านั่นนั่นละเจ้าผู้แพงสีซิวแพงสีสอยนั่นนักกระโดดผู้ชายน้องใส่แอนจับแก้มเป็นแม่เป็นแม่เป็นแม่เสนอพี่บางเอ่ยเจ้าผู้ผัวให้เป็นแสนสีน้ำมือทับเป็นสีน้ำมือทับแล้วเขาใจเกตจังดีมีไรสลันเอ่ย หวานใจเอ่ยใครเอ่ยเป็นแฟนของพี่แม้นก็ยังไม่มีตรงนี้ก็ช่องจะขัดข้องไม่เอ่ยสองเราตั้งลงพบกันมาเชื่อมสัมพันธ์กันจะดีไหมเอ่ยดูเป็นเอกอย่าเก๊กเลยมาเซ็งแต่เว้ยได้ไปฟังเอ่ยไปสอน อยู่ต้องตอนละแคนอยู่แปะไปอยู่ต้องตอนละแคนอยู่แปะไปนั่นก็นอนคนเดียวได้บ่มีไผสอนไผสอนไผไผสอนว่านั่นเด้อว่านั่นนั่นละนั่นอยากยังสนมอนสนมอนมาติดที่สวนมอนสนมอนของไอจะวางจากวางจากวางสลับที่บางเจ้าผู้ตัวก็ตั้งสนมองอยู่ในพ่อแม่สนมองอยู่ในพ่อแม่และเห็นแค่หน้าน้องแน่ พอสีแพ้ ใส่ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่พี่น้องมอบให้กับงานสาวหน่อยเพชรปานแพงในค่ำคืนนี้ค่ะให้มีความสุขร่ำรวยสุขสุขคนนะคะต้อนรับเดือนแห่งความรักขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆเด้อ ปีหน้ายิ่งใหญ่กว่านี้แน่นอนนะคะ พี่น้องมีความสุขหลายๆเด้อขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ อยู่ต้องตอนละแคนอยู่แปะไปอยู่ต้องตอนละแคนอยู่แปะไปนักกระโดดคนเดียวได้บ่มีไผสอนไผสอนลอยไผสอนว่านั่นเด้อว่านั่นนั่นละนั่นอยากยังสนมอนสนมอนมาติดที่สนมอนสนมอนของไอจะวางจะวางจะวางเสียงที่บางเจ้าผู้ตัวก็ตั้งสนมองอยู่ในท้องแม่สนมองอยู่ในท้องแม่และเห็นแค่หน้าน้อง พอสีแพ้ ไปใส่ พี่น้องเอ้ยไผว่าเมืองอีสานแหลก ผู้ใดว่าเมืองอุบลจักแหลกให้ชูแขนขึ้นมาเบิ่ง ศิลปะวัฒนธรรมความมวลความเสียนยังอยู่เชิญคืน มันสิแรงได้จังใดมันสิแรงได้จังใด ช่วงนี้เบิ่งศิลปะการบาดฟ้อนลูกศิษย์คุณแม่บานเย็นรากแก่นค่ะ ขอบคุณค่ะ